สวัสดีครับ วันนี้มาต่อจากเรื่องเมื่อวานนะครับ เรื่องโครงหลังคาเหล็กนะครับ แต่ว่าวันนี้ เราจะเอาเรื่องตัวระเบียงนะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ที่เป็นบ้านทรงนี้ครับทรงโมเดิร์นหรือมาแงนแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ เราจะเพิ่งเอาไปเอาทำหลังคาสอง step สาม step นะครับคือจริงๆเดี๋ยวพอเราเราเข้าใจตัวนี้เราค่อยไป พลิกแพลงทำเอานะครับผม คืออันนี้เป็นข้อมูลจากของผมนะครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับเผื่อบางทีอาจจะพอใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับ นายช่างมือใหม่หรือท่านที่กำลังจะสร้างบ้านเองนะครับผม เนี่ยครับเอาทรงนี้นะครับง่ายๆก็คือบ้านโมเดิร์นนะครับ เสาสิบสองต้นนะครับ ผมตัวนี้ ก็คือเป็นบ้านสองห้องนอนนะครับผมสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง และมีระเบียงหน้าบ้านนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องเสาระเบียงนะครับผม เสาระเบียงนะครับเราเราจะต้องเอาต่ำกว่านะครับ คือให้ต่ำกว่าเสาตัวในบ้านคือในบ้านเนี่ยเราจะสูงจากพื้นขึ้นไป สามเมตรนะครับผมแต่ว่าตัวหน้าบ้านระเบียงก็จะมีการ drop พื้นลงมาประมาณห้าเซนหรือเจ็ดเซนแล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าระดับ slope เนี่ยจะต้องให้ต่ำกว่าอีกนะครับผมคือเราต้องเผื่อเหล็กด้วยนะครับผม ตัวที่ลูกศรชี้เมื่อกี้คือตัวคานอาศัยของตัวในบ้านนะครับ เราจะอาศัยตัวนั้นเป็นหลักเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาทำระดับเสาข้างหน้าลดลงนะครับ ต้องเผื่อตัวอาศัยตัวระเบียงด้วยนะครับ ก็จะมีอาศัยขวางไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราเหล็กกล่องคูณสี่นิ้วนะครับ ถ้าเราจะเอา slope ผมเอา slope ยี่สิบเซนนะครับ ผมก็ต้องทดลงมา สามสิบเซนนะครับ ผมเผื่อ เพราะว่าหัวเสานะครับแผ่น plate ต้องวางอยู่ที่ระดับให้ต่ำกว่าข้างในเนี่ยสามสิบเซน เพราะว่าเดี๋ยวตัวระดับอาศัยตัวที่จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับ จะวิ่งพาดหัวเสาสามต้นหน้าเนี่ย ตัวนั้นก็ต้องทดนับขึ้นไปด้วยนะครับสิบเซนนะครับ ก็เท่ากับเราจะ slope สิบ slope ยี่สิบเซนนะครับเนี่ยประมาณนี้ ท่านใดที่อยาก slope มากกว่านั้นก็เอาลงต่ำกว่านั้นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมจะทำประมาณนี้เพราะระยะ ระเบียงในสองเมตรห้าสิบนะ slope เมตรหนึ่งเออ สองเมตรห้าสิบเนี่ย slope ยี่สิบเซนก็โอเคนะครับผมประมาณนี้นะ คือแล้วแต่เราชอบนะครับ คือบางท่านก็อยากได้เอียงมากกว่านั้นนะครับผม เนี่ยครับที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับเรื่องอาศัยตัวนี้นะครับ ตัวสี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ คือเรื่องขนาดเหล็กเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับผมแต่ว่าผมจะบอกว่าตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ สี่คูณสองนิ้วคือบางท่านอาจจะไปทดเหล็กเป็นสามคูณนิ้วครึ่งอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เราก็จะเอาจันทันตัวนี้มาวางจันทันก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้ว เราจะวางชนกับตัวสีน้ำเงินข้างในเลยนะครับ คือมีสองวิธีนะครับ เราจะวิ่งพาดตัวเสนี่ก็ได้นะครับ ผมตัวข้างในตัวที่ลูกศรชี้เราจะวิ่งพาดบนก็ได้ถ้าท่านใดที่กลัวไม่แข็งแรงนะครับ ผมแต่ว่าของผมส่วนใหญ่จะใช้ชน เพราะว่ามันจะเก็บงานผนังได้ง่ายนะครับ ผม แล้วตัวต่อไปก็คือตัวฝั่งซ้ายฝั่งขวา อย่างนี้เราก็ใส่ตัวขวามืออีกเหมือนกันนะครับผม ลักษณะเหมือนกันเลยคือตัวที่หนึ่งที่สองแล้วต่อมาเราก็จะใส่ ตัวกลางครับ ส่วน มีอีกวิธีหนึ่งคือเราใส่ตัวปิดหัวก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใส่อย่างนี้แล้วก็มาดึงเอ็นตัดเอานะครับผม เราใส่หัวใส่ท้ายแล้วก็คราวนี้ก็พาดตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่เข้าไปอย่างนี้นะครับผม เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ดึงเอ็นตัดนะครับผม ดึงเอ็นตัดแนวที่ลูกศรชี้นะครับผมเอาให้ได้แนวนะครับ วัดระยะจากเหล็กสีน้ำเงินตัวอาเสในบ้านออกมาให้ได้ฉากกันนะครับผม เสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วเราแปะหัวเลยนะครับผมปิดปลายจันทันนะครับผมเราก็จะปิดปลายจันทันเหมือนกับตัวบนเลย นะครับผมลักษณะเดียวกันกับตัวทำงานข้างบนนะครับ คือ อันนี้เป็นวิธีเอาแบบง่ายๆ เป็นงานบ้านๆนะครับผมก็ไม่ได้มีหลักการอะไรครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำประมาณนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้จะปิดเลย แล้วก็การปิดเราจะต้องยื่นนะครับ คือเรายื่นเท่าชายคาข้างบนเราก็จะยื่นออกมา ตัวนี้ผมจะยื่นออกมาแปดสิบนะครับ ตัวหน้าเนี่ยยื่นออกมาแปดสิบ แปดสิบ เหมือนตัวในบ้านก็เหมือนกัน เราก็ไปเชื่อมเหล็กต่อขึ้นมาแปดสิบ แปดสิบเลย คือเราจะเอาชายคาแปดสิบแล้วก็ยื่นแปดสิบนะครับผม ถ้าเราเอาเท่าไหร่เราก็คือยื่นเท่านั้นนะครับ ตัวปิดปลายจะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วเหมือนกันนะครับผมหรือไม่ก็ใช้เหล็กตัว C ก็ได้นะครับ คือเรื่องประหยัดเหล็กอะไรเหล็ก save เหล็กเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ผมทำให้ตัวนี้ให้พอเข้าใจก่อนเดี๋ยวเวลานั้นเราจะมาประหยัดเหล็กอีกทีเรื่องประหยัดเหล็กเดี๋ยวมีวิธีอยู่นะครับผม เนี่ยครับมันจะยื่นเท่ากันซ้ายขวานะครับผมทั้งตัวอาศัยในบ้านก็ไปเชื่อมยื่นไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ชายคามันต้องเท่ากันนะครับผมเนี่ย เวลานั้นเราจะใส่ตัวริมแล้วคือจันทันริมนะเราจะใส่อย่างนี้เลยเนี่ย คือจันทันริมเสร็จแล้วเราก็จะเอาชายคาเราแปดสิบเซนแล้วก็วัดออกมาให้มันได้แค่จบแค่แปดสิบนะครับ คือแล้วแต่เรานะครับเราจะเอาเก้าสิบก็เอาเก้าสิบ เจ็ดสิบก็เจ็ดสิบนะครับผมคือให้มันเท่ากันนะครับกับตัวบนบ้านมันจะได้ดูสวยนะครับผมเนี่ยเสร็จแล้วจะเป็นรูปแบบลักษณะนี้ถ้าเรามองจากข้างบนนะครับต่อมาเราจะใส่ตัวนี้ครับสีเหลืองๆคือตัวนี้มันจะเป็นโครงฝ้าในตัวตัวนี้จะสำคัญเดี๋ยว ตัวคลิปต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำเรื่องตัวโครงฝ้าข้างบนว่าตัวนี้สำคัญแค่ไหนตัวนี้ตัวเหลืองๆเนี่ยจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวเหลืองๆเนี่ยเราจะใช้สามคูณนิ้วครึ่งตัวบนบ้านก็เหมือนกันนะครับตัวท่านบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเนื่องถึงการทำโครงฝ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอันนี้ ครับตัวนี้คันนี้ตัวที่เรายื่นออกมาเนี่ยชายคาเนี่ย แปนะครับผมแปตัวในเนี่ยเราจะถอยออกไปประมาณสิบห้าเซนเหมือนกันกับตัวบนบ้านนะครับผมอันนี้คือแปแล้วครับขั้นตอนการวางแป แปจะใช้เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งเหมือนกัน นะครับผมเหมือนกับตัวบนบ้านถ้าเมื่อวานถ้าท่านใดได้ดูก็อาจจะพอเข้าใจนะครับผม เนี่ยครับตัวท้ายก็คือด้านท้ายนี่ให้เสมอเลยนะครับเสมอตัวกรอบกรอบจันทันตัวปิดจันทันนะครับผม เพราะเวลาติดเชิงชายมันจะเสมอเลยนะครับผม ส่วนปลายหลังคาเราจะยื่นออกมาไม่เกินสิบเซนนะครับเผื่อท่านใดที่อยากได้ยื่นมากกว่านั้นก็แล้วแต่เนี่ยครับตัวสีเหลืองๆนี่จะสำคัญมากนะครับเนี่ย ถ้าเราติดทีหลังแล้วเราติดอยู่ใต้แปรมันจะดูสวยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเรื่องตัวนี้นะครับอยู่ ด้านบนตัวบนบ้านนะครับตัวบ้านหลักด้วย อันนี้เป็นวิธีที่ทำได้จริงนะครับแล้วก็ไปทำแล้วก็จะดูสวยนะครับ คือเราไม่อยากโชว์อกไก่หรืออาเสใต้ฝ้านะครับผมท่านใดที่อยากดูวิธีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำให้ดูนะครับผมแต่ว่าบางท่านกลัวไม่แข็งแรงก็ ก็เอาให้ยื่นโผล่นะครับผมมันมีสองวิธีนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ เรื่อง ตัวยื่นรับจันทันริมเพื่อไม่ให้ฝ้าข้างนอกเนี่ยมีอกไก่โผล่นะครับผมมีตัวอาศัยวิ่งโผล่นะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างตัวของหลังคาเออตัวหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านที่ผมเอาเสากลางออกนะครับผมก็จะเป็นเสาสองต้นนะครับผม คือตัวนี้ก็จะทำเหมือนกันครับผมลักษณะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเสาระเบียงหน้าบ้านจะมีแค่สองต้นอย่างนี้นะครับ คือ ตัวนี้มันจะเป็นตัวถักยาวนะครับ ลักษณะเดียวกันเลยแต่ว่าการถักยาวนะครับ คือตัวนี้จริงๆผมลงไปหลายทีแล้วครับ ผมก็เลยเอาเอาตัวเสาสามต้นมาลงให้ดูเมื่อกี้ แต่วิธีการทำ ไม่ต่างกันนะครับ ผมเพียงแต่ว่าเราถักเหล็กนะครับ ตัวบ้านเจ็ดเมตรเราก็ถักเหล็กหน่อยนะครับผม เนี่ยครับพอเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบ slope หลังคาที่อยู่ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเอียงน้อยๆนะครับ ท่านใดที่ชอบเอียงมากๆก็เอาลงเยอะกว่านี้ เนี่ยครับ วิธีนี้ง่าย ๆนะครับ การทำโครงหลังคาระเบียงนะครับผม ครับก็เป็นงานบ้านๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่หรือท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับ แต่วิธีการทำและเทคนิคมันมีหลายวิธีนะครับผม แล้วแต่ท่านใดถนัดแต่ว่าผมว่าวิธีนี้ก็น่าจะพอ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมสำหรับ บางท่านนะครับผมสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูเรื่องโครงฝ้ากันต่อนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ